สองมหาราชผู้ยิ่งใหญ่รัชกาลที่5และรัชกาลที่9ผู้ทรงเดินบนเส้นทางแห่งความเสียสละเพื่อความร่มเย็นของแผ่นดินทรงเลือกความรู้แทนพระราชอำนาจเป็นพลังในการนำพาแผ่นดินรัชกาลที่หทรงศึกษาวิทยาการจากนานาประเทศแล้วทรงปรับใช้ให้สอดคล้องกับวิถีไทย รัชกาลที่9ทรงเป็นทั้งนักคิดนักวิทยาศาสตร์และนักปฏิบัติทรงทดลองด้วยพระหัตเพื่อค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดให้แก่พระสพนิกรทรงเห็นประชาชนคือศูนย์กลางของแผ่นดินทั้งสองพระองค์ต่างทรงเห็นคุณค่าของประชาชนในฐานะหัวใจของแผ่นดินรัชกาลที่5 ทรงเลิกทาตเพื่อคืนศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ให้แก่คนไทยทุกคนรัชกาลที่9ทรงสอนให้คนไทยพอเพียงเพื่อยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรีทรงนำเทคโนโลยีมาพัฒนาชาติอย่างล้าสมัยทั้งสองพระองค์ทรงใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวทันโลกรัชกาลที่5 ทรงเปิดประตูสยามสู่ความทันสมัยนำไฟฟ้ารถไฟโทรเลขเข้ามาพัฒนาแผ่นดินอย่างเป็นระบบรัชกาลที่9ทรงต่อยอดองค์ความรู้ด้านวิทยาการเกษตรและเทคโนโลยีดาวเทียมเพื่อให้การพัฒนาส่งตรงถึงมือประชาชนในทุกภูมิภาคทรงเปลี่ยนแปลงประเทศโดยไม่ทำลายรากเหงา้า ทั้งสองพระองค์ทรงพิสูจน์ว่าความจเจริญที่แท้จริงคือการพัฒนาโดยไม่สูญเสียตัวตนของชาติรัชกาลที่หทรงนำสยามก้าวสู่ความทันสมัยทั้งระบบบ,บริหารการศึกษาและกฎหมายแต่ยังคงรักษาสถาบันหลักของชาติไว้อย่างมั่นคงรัชกาลที่9ทรงพัฒนาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ให้การพัฒนาเติบโตคู่กับจิตวิญญาณความเป็นไทยไม่ละทิ้งรากเง้าไม่ลืมคนเล็กคนน้อยทรงรักสันติภาพแต่ทรงเด็ดเดี่ยวในการปกป้องอธิปไตยทั้งสองพระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าสันติภาพแท้จริงเกิดจากปัญญาความกล้าหาญและหัวใจที่รักแผ่นดิน รัชกาลที่5ทรงใช้สติปัญญาและไมตรีจิตทางการทูตปกป้องแผ่นดินจากการล่าอาณานิคมทรงรักษาเอกราชของสยามไว้ได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเนือ้อรัชกาลที่9ทรงใช้การพัฒนาและความร่วมมือเป็นเครื่องมือในการสร้างสันติภาพยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนโดยไม่ยอมให้ชาติสูญเสียอำนาจอธิปไตย